ทริปทริปอาสาพาไปหลง
อาสาพาไปหลง แต่เฮียชัยบอกว่าอะไรนะ
หลงซ้ำซ้อน ที่นี้ใช้ได้ นะอ่า อ่าลองชิมดูครับครับผม
อื
มีแค่สามอย่าง เอามา
ฝากเลย
ขอเรียนเชิญทุกท่านรับทานอาหาร
ช้าเดี๋ยวจะช้า
เดี๋ยวคืนนี้เราจะมืดกันอีก
คิดไปถูกเอาเอาห้วยตองอ่ะห้วยตอง อ่าห้วยตอง ครูครูที่อยู่นี่จะห้าสิบก็คือยังไงนะ เราที่ทางของ
ห้วยตองแล้วจะไป
อันนี้ไหม
ห้วยปูแล้วจะมีทางแยกทางแยก จะเจอทางทางแยก
อ่าฮะ
ถ้าไปไปทางเนี้ยจะไปทางแม่หลอง
แม่หลอง
อ่าแม่หลองครับ อืม
ขออนุญาตครับครูมานั่งถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอ่าจะได้รู้ว่าเราอยู่ชาวเขา
คนละร้อย
แต่งนี่จะไปไหนครับเนี่ยแต่งหน้า
ขออนุญาตให้นั่งถ่ายรูปเลยครับ
ลูก
จะลงบอกนะ
ให้คนละร้อยเดี๋ยวทีนี้ทะเลาะกัน
จะลงบอกนะจะลงบอกนะ
ของครูเนี่ยไม่ใช่ครูคนเดียวครูก็ไปซื้ออาหารเอาไปมา
เนี่ยสองคนกันแล้วกันสองคนร้อยสองคนร้อย เรียกเขามาถ่ายรูปให้หมด
หนู
ช่วยกันช่วยกันล้างจานให้เรา
บ้านเก็บโต๊ะเนี่ยให้ผมนะ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วเมื่อคืนนี้หนูไม่มาหนูต้องให้คนนี้มายี่สิบบาท
เอ้า
สามพันห้าสวยงาม สามพันห้า ชื่อกลุ่มอาสาพาหลง
แต่เต็มใจให้หลงครับ
พาไปหลงอีกบ่อยๆใช่ไหม
เพราะยังไงก็ต้องไปด้วยกัน น้องพร้อมหรือยังพร้อมจะหลงหรือยัง
นี่
ยังพร้อมหรือยัง
พี่ ลุงพลทำไมพูดงี้อ่ะเดี๋ยววันนี้หลงต่ออีกแล้ว
คุณโตโตพร้อมที่หลงกันหรือยัง
ไม่ค่อยเจอเลยเนาะพี่เนาะแบบนี้เนาะ
มาแล้วมาแล้วครับ
มันมันฝนหรือมันหมอกวะพี่ ไหนไม่มีใครตามมา คันสุดท้ายคือใคร
หนาวมากเลยค่ะ
โอ้ ดาวยอด
โอ้ย
เย็นจริงอ่ะ นี่มันฝนหรือหมอกเนี่ยป้า
หมอก
ออก
หมอกเหรอคะหูมันลงเป็นเม็ดเลยอ่ะ
เมฆเลยแหละเมฆเมฆ
เอาเมฆเหรอคะ
เราอยู่บนสันเขาซ้ายก็เหวขวาก็เหว
ค่ะใช่
เอาไม้เอาไม้
เออ
ขามาโอ้โหเป็นร่องน้ำ
ระวังนะคะ
ค่ะ
พลาดนะคะ
ทาก ทากใช่ไหมคะ
มาหมดยังพี่
ป้าแจมอ่ะเรียกใบเฟิร์น ทางนี้บอกผักกูดไม่ใช่เหรอป้า
ผักกูด สรุปแล้วมันใบเฟิร์นหรือมันกูด
เป็นใบเฟิร์นครับ
พูดอะไร
หมอกลงเยอะมากเลยนะครับ คือถ้าหมอกลงขนาดนี้นี่ เอ่อ ถ้าอุณหภูมิสักศูนย์องศาหรือลบ หนึ่งลบสองหนึ่งลบห้านี่ก็หิมะตกแล้วครับ
โอ้โหตกแรง แต่อย่างเงี้ยทากอย่างดีเลยนะ สภาพเนี้ยทาก ชอบมาก ตอนนี้แปดโมงครึ่ง อุ้ย อุ้ย
มีอะไรอะไร
มีนิดนิด
เออเมื่อกี้ขายหมวกให้ครูเขาเปล่าเนี่ยเนาะ
อะไรนะคะ
ตังอะ ขายหมวกให้เขาเพิ่มป่ะ
ใส่ ป้าเรายังต้องขึ้นไปอีก step หนึ่งไม่ใช่เหรอหรือว่าไอ้ที่เราขึ้นขึ้นเมื่อวานเราลงมาหมดแล้ว
หมดแล้ว
จริงเหรอ
คุณถูกไม่รู้ตัวเลยสิ
เออ
นี่เราลงหมดแล้วเนี่ยไม่มีลงแล้ว
เมื่อวานแลดูมันขึ้นขึ้นขึ้นแลดูน่ากลัวเนาะ
ฮะ
นี่เราลงหมดแล้วเหรอเนี่ยป้า
ถึงบ้านคุณหาแล้ว
เออ
ดือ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 ถ้าเร็วไปก็เบรกช่วยนิดนึง
ตรงเนี้ยที่มากลับรถที่ป้า ป้าพามาดูอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องมาดืดดืดล้อ
นี่แหละ
ตา
เออ
ปัดเลย
ครบแล้ว
แล้วพวกที่มาได้นี่คืออะไรชอบสกปรก
เออ <laughs> แล้วเท่าไหร่มันก็ซื้อ
<laughs>
อันนี้หมู่บ้านห้วยปูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราสายไปแม่หลองทางง่ายๆแม่งใหม่ๆเชี่ยเมื่อคืนเนี่ย
ไม่ใช่อันเนี้ยรู้สึกทริปนี้ป้าแม่งจะพาหลงแต่วันแรกเลยอะ
นึกเลย
ป้าไม่เคยป้าไม่เคยตก skill ขนาดนี้เลยนะ
แบบแบบใช้รูปภาพ
กระโดดเยอะ มันถือเป็นเรื่องสนุกนะ ต้องสนุกกับมัน
จะใส่ไม่ใส่เมื่อกี้เนี่ย
วินวินยิ่งมีเสียงอยู่
ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัย
ไปข้างล่างไง
ลงไปข้างล่างไม่ได้ขึ้น
เลี้ยวขวา
อ๋อตรงเมื่อกี้
จริงพี่ง่วงว่า
หลับไปหลับแบบ
แต่บอลไม่ดูแลลูกพี่เลย
อยู่หน้าพี่
ไปแน่ๆเลยอ่ะ
เนี่ยเจ้าแม่ไฮเปอร์ของจริงเลย
ไม่ใช่สมาธิสั้น
ที่สั้น
เป็นคนสมาธิสั้น
มาที่สั้น
ก็หลงเนี่ย
ชี้
อะไรนะผมเนี่ยเป็นมือเป็นตีนป้าเขาอยู่ป้าเขาชี้ซ้ายชี้ขวาเอาซ้ายไหน
น้องลงนู้นไหม
ไร้กาดว่ะ
อาบหรือเปล่าเราจะไม่รู้เลยคืนนี้เราจะได้อาบหรือเปล่าแล้วก็อาบไปก่อน ดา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 
ลึกไหมอ่ะพี่บอย
ไม่ลึกแค่นั้นแหละ
แค่นี้ฮะ
แค่นี้แหละครับ
หูเย็นยันไส้
อันนี้น้องชื่อไทเกอร์
ไทเกอร์
ไม่เลือก ครับเที่ยวเดียวโอ้โหเข้าไปเอา